สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมEP นี้เป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวมานาน และสำหรับที่หมีหยิบมารีวิวนั่นก็คือ Black Tiger ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ Black Tiger เนี่ยพี่หมีบอกก่อนนะครับผมมันจะมีหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ เป็น Black Tiger White Pip กับ Black Tiger Red Pip นะครับผม เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าไอ้ White กับ Red เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับผมจะให้ดูด้านหน้าก่อนนะโอเค ด้านหน้านะผมก็เป็นรูปพี่เสือแบบนี้นะครับผมดู ขึงขังนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเขียนว่า Black Tiger Deck นะครับ Playing Card นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนว่าเป็น United States Playing Card นะครับผมส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นสารที่เคยที่ฉีดเข้าไปนะครับผมก็คือเป็น performance coating นะครับผมแล้วก็ผลิตที่อเมริกา ด้านล่างก็จะเป็นบาร์โค้ดกับตัวที่ เขียนว่าผลิตที่ไหนเมืองไหนนะครับผมโอเค เที่ยวนี้ รอบกล่องประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตแกะไพ่ก่อนนะ วิธีการแกะนะผมถ้าใครเคยดูของพี่หมีเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า พี่หมีเป็นคนชอบแกะ ไม่ใช่เอาคัตเตอร์กรีดนะ เราจะแกะเงี้ยนะ ค่อยๆแกะนะครับผมอ่ะ ค่อยๆแกะค่อยๆลอกเราต้อง นิดนึงนะผมแต่วิธีนี้เนี่ยถ้าคนแกะไม่ดีเนี่ยอย่างที่พี่หมีเคยบอกนะ ผมว่ามันมีโอกาสที่กล่องมันจะขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ระวังมันนิดนึงนะ แต่พี่หมีเนี่ยค่อนข้างแกะบ่อยนะผมเดี๋ยวบอกแกะบ่อยเดี๋ยวกลัวกล่องขาดไม่เอา ต้องนิ่งๆกับมันนิดนึงนะผมต้องเราค่อยๆดึงนะอย่าไปดึงแควกเลยนะผมถ้าไปดึงเลยอ่ะดึงแรงๆเลยเนี่ยโอกาสที่ สติกเกอร์เนี่ยมันติดมากับเนื้อกล่องได้นะครับผมแล้วมันจะดูแหว่งๆดูทุเรศนิดนึงนะครับ โอเคต้องนิดนึงเบาๆปุ๊บโอเค นะครับส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่พี่หมีบอกว่าหลายๆคนดึงแรงๆแล้วมันชอบติดมากับเนื้อกล่องนะครับผมชืบโอเคได้แล้วนะผมเราได้สแตมป์เราไปทำอะไรครับ เราแปะปึง นี่แหละ พลาสติกนะผมจะรู้ว่าสแตมป์มันเป็นสีนี้นะครับผมโอเค ด้านบนกล่องนะก็เขียนว่าเป็นโป๊กเกอร์แล้วก็เป็น824ตรงนี้เห็นไหมครับผมจะเป็น Queen of Heart หรือ Queen โพแดงนั่นเองนะผมเราสามารถเล่นเป็นแบบว่า ให้คนดูเลือกไพ่ได้ Queen หัวใจนะผมแล้วก็ เราดีดนิ้วปุ๊บเนี่ย Queen หัวใจก็อยู่บนกล่องตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้เล่นได้เหมือนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกันไพ่ยังใหม่เลยนะ อึ๊บ นะครับผมลิ้นกล่องตัวนี้นะครับผมก็จะเขียนว่าBicycle ตัวนี้ถูกดีไซน์อะไรยังไงจากที่ไหนนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะทีนี้มาดูเนื้อในกันไพ่สำรับนี้จะเป็นไพ่หน้าดำนะครับผมอ๋อสวยงามเลย นะครับ โอเค อย่างแรกก่อนก็แน่นอนครับ มันเป็นไพ่โฆษณานะครับผมสำรับนี้ถูกออกแบบโดย Illusionist นะครับผมตัวนี้ นี่อันนี้เป็นเอสโพดำของเวอร์ชันที่ชื่อว่า Black Ghost นะครับผมตัวนี้ก็สวยสำหรับหนึ่งนะเดี๋ยวพี่หมีหามารีวิวให้นะผมมันชื่อว่า Black Ghost Legacy นะครับผมตัวนี้อันนี้เป็นไพ่โฆษณานะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว เป็นการ์ดลด 10% นะครับผมอันนี้ถ้าเวอร์ชันนี้เนี่ย ไม่เห็นมาสักพักแล้วนะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าจะชื่อ Vintage Series 1800นะครับผมตัวนี้พี่หมีเคยมี แต่ไม่ครบมีแค่สีถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีสีแดงสีเดียวนะครับผมอยากได้สีน้ำเงินเหมือนกันเพราะมันดูเก่าๆนะแต่จริงๆไพ่ลื่นมากนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นโค้ดลด 10% นะผมถ้าใครจะเอาไปซื้อนะก็ดูไว้ตรงนี้เห็นไหมไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะลด 10% นะผม โอเค ชืบทีนี้มาดูเรื่อง ด้านหน้าไพ่กันนะครับผมตัวนี้โฆษณานะ2ใบไม่มีอะไรนะผมแต่มันก็หลอกว่าเป็นเด็กได้นะเอาจริงๆสวยดีนะผมอันนี้โฆษณา ไม่เคยเห็นเหมือนกันโฆษณาแบบนี้ นะจ๊ะเอาเก็บใส่กล่องไว้ก่อนชึบ ทีนี้มาดูหน้าไพ่กันนะผมหน้าไพ่เนี่ยอย่าง Black Tiger เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเดิมเกือบทั้งหมดนะครับผมก็โจ๊กเกอร์2ตัวเป็นโจ๊กเกอร์ใหญ่ๆนะผมเป็นตัวใหญ่เลยสามารถเอามาเล่นเป็นแซนด์วิชได้นะผมหลังไพ่ของ Black Tiger จะเป็นแบบ Standard Deck นะผมจะเป็นสีขาวแบบนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นโจ๊กเกอร์ใหญ่ๆ2ตัวเราสามารถเอามาเล่นกลแซนด์วิชทั้งหลายได้นะผมจับขโมยนู่นนั่นนี่ ได้หมดนะครับผมเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นขนาดใหญ่ทั้ง2ตัวนะครับมันเลยทำให้สามารถเล่นกลได้ง่ายกว่าสำหรับที่เป็นโจ๊กเกอร์ใหญ่ตัวเล็กตัวนะ โอเคนี่โจ๊กเกอร์ผ่านไป ส่วนหน้าไพ่นะครับผมหน้าไพ่ก็จะเป็นปกตินะผมเป็น Bicycle ก็คืออันนี้คือเป็น ace โพดำนะครับผมแล้วเราก็ไล่ไปดอกนะครับผมเป็นโพดำมาดูไพ่นะไพ่พวกไพ่รูปภาพครับแจ็คแมมคิง ก็จะเป็นเหมือนเอ็กซเรย์นะครับผมก็คือจะเป็นแบบลายเส้นสีขาวนะผมที่ตัดกับพื้นไพ่สีดำนะครับตัวนี้ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับผมแล้วอันนี้เป็นสีแดงนะสีแดงชัดเจนนะครับเด่นชัดเลย ก็เหมือนกันครับ ตรงส่วนที่เป็นสีแดงก็จะเป็นสีแดง ชัดเลยแบบแรงๆเลยนะผมอันนี้ก็นอกนั้นก็คือน่าจะประมาณนี้นะครับผมแต่ที่นี้อย่างที่พี่หมีบอกว่าเฮ้ยแล้ว Black Tiger เนี่ยมันมี2เวอร์ชัน Red Pip กับ White Pip คืออะไรคำว่า pip นะครับผมมันคือตัวนี้มันคือไอตัวเล็กตรงนี้เนี่ย นะครับผมตรงนี้ไอ pip ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชัน White Pip นะครับผมทุกตัวเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยก็จะกลายเป็น king ข้าวหลามตัดแต่เป็นสีเนี้ย นึกภาพออกใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการสะสมหรือการเอามานำเป็น flourish หรือการมานั่งตัดไพ่นะผมแบบเท่ๆนะแต่ไม่แนะนำเอามาเล่นกลในเวอร์ชัน White Pip เพราะว่าอะไร สีดอกมันดูยากมากคืออย่างนี้เนี่ยสีขาวกับสีแดงเห็นได้ชัดถูกไหมครับแต่ถ้าเวอร์ชันที่เป็น White Pip เนี่ยมันเป็นหัวใจเนี่ยอย่างโพแดงเนี่ยก็จะกลายเป็นหัวใจสีดำๆอ่ะซึ่งบางทีคนที่ไม่เคยเล่นไพ่เขาก็จะงงๆว่าไอ้โพแดงนั่นอ่ะมันสีแดงหรือมันสีดำกันแน่เพราะเราพูดว่า king โพแดงไอ้ queen โพแดงใช่ไหมครับแต่เขาก็จะงงว่าไม่ใช่นะของเขามันเป็น queen หัวใจสีเทาๆอ่ะ ถ้าพูดในกรณีที่คนไม่เคยเล่นไพ่นะมันก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็ อันนั้นคือเป็นเวอร์ชัน White Pip แต่เวอร์ชัน Red Pip เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่พี่หมีว่า มันดูว่ามันแบ่งสีดอกดีนะครับผมแล้วก็เป็นไพ่สีดำที่ ถ้าใครเล่นกลเนี่ย เกินน่าจะ3ปี4ปีเนี่ยพี่หมีว่าต้องเคย ผ่านตากับสำรับนี้แน่นอน แต่ถ้าใครเพิ่งเล่นหรือเพิ่งเคยเข้ามาเล่น ได้ไม่ถึงสัก5-6 เดือนหรือถึง1ปีเนี่ย Black Tiger ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่ากับสมัยก่อน และสมัยก่อนนี่ใครมี Black Tiger เหมือนมีกระเป๋าหลุยอะโลมานั่นแบบเฮ้ย Black Tiger เหรออะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนสำรับหนึ่งตอนที่พี่หมีซื้อสำรับแรกกับ Black Tiger นะ จะอยู่ที่ประมาณ 800ถึง 1,200 นะตอนนั้นจำราคาเน้นๆไม่ได้นะครับผมซึ่งไอเวอร์ชั่นที่เป็น Red Pip เนี่ยก็แพงกว่า White Pip อีก เดี๋ยวขอแทรกอีกนิดนึงนะครับ พอดีลืมบอกน้องๆนะว่าเฮ้ยว่าถ้าจะซื้อ White Pip หรือซื้อ Red Pip ดูกันตรงไหนนะผมให้ดูที่หน้ากล่องนะ อัดคลิปจบไปแล้วด้วยนะผมแล้วก็ลืมไปเลยเดี๋ยวผมขอแทรกตรงนี้แล้วกันนะผมก็สำหรับที่เป็น White Pip นะให้ดูตรงนี้นะผมมันจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย ถ้าเป็น Red Pip นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ พอดีลืมบอกไว้ในคลิปหลักนะจ๊ะเดี๋ยวขอแทรกไว้ไม่งงนะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมหมดแต่ก็คือยังชอบตรงที่ไพ่โฆษณานะนี่มันก็ให้มาหมด56ใบปกตินะลมโจ๊กเกอร์นะผมไพ่โฆษณาเนี่ยถ้าหมีจะไม่ผิดเนี่ย Black Tiger จะไม่ใช่แบบนี้นะแต่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมแต่ก็จำไม่ได้แล้วมันนานมากนะผมแต่อันนี้เนี่ย น่าจะทำโปรโมทที่เป็นBlack Ghost Legacy นะผมที่กำลังจะออกมานะครับตัวนี้พี่หมีก็สั่งไปแล้วแต่อันนี้เนี่ยสั่งจาก ทาง Illusionist นะครับผมมันจะเป็นเซตซีรีส์สีดำ3กล่องสวยๆนะผมและด้านบนเนี่ยจะพิมพ์เป็นพิมพ์นูนสวยมากอันนั้นสั่งมานะผมก็ไม่แน่ใจว่ามาเมื่อไหร่แต่ถ้าได้มาเนี่ยก็จะเอามารีวิวให้น้องๆดูกันนะครับผมสำหรับใครที่ ชอบสำรับนี้นะครับผมสำรับนี้เนี่ยพี่หมีได้จากสปอนเซอร์นะครับผมก็ใครที่สนใจจะซื้อสำรับนี้นะก็ add ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมด้านล่างเนี่ยพี่หมีจะทิ้งไว้นะครับผมเป็นลิงก์ที่เรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโยงไปทางไลน์นะครับผมแล้วก็น้องๆสามารถไปกดสั่งซื้อตรงนั้นได้นะครับผมไพ่เขามีอัปเดตตลอดนะครับผมเท่าที่พี่หมีดูเนี่ยจากตอนแรกพี่หมีเห็นเขามีแค่ประมาณBicycle กับ Tally-Ho นะแล้วก็อลาดิน3อย่างนะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะมากนะหนึ่งในนั้นก็คือมี Black Tiger ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจลองจับจองเป็นเจ้าของกันได้ไม่แน่ใจเรื่องราคาเหมือนกันนะจ๊ะก็สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการเรียนรู้มายากลนะครับกลไพ่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Magic Bear Academy ด้วย แถวๆนี้มันย้อนมุมกล้องแถวๆนี้นะครับผมทุกครั้งที่มีอัพกลใหม่ๆนะครับมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีอันนี้รีวิวไพ่นะจ๊ะรีวิวไพ่จะมาประมาณทุกวันเสาร์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงอาจจะตามความเหมาะสมอีกทีอาจจะอัพเพิ่ม ว่ากันไปเพราะตอนนี้ไพ่รีวิวเยอะมากนะครับผมเยอะกว่ามายากลอีกนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ฝึกกลกันเยอะๆนะจ๊ะไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ